สวัสดีเช้าวันพุธครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 17 มกราคม 2567 นะฮะ ตอนนี้เวลา 6 โมง 45 นาทีนะฮะ 6 นาฬิกา 45 นาทีนะพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับพี่น้อง เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับ บ่ได้เป็นไปตามดังใจปรารถนาเลย เนาะ ถ้าเฮาอยากรวย เฮาเฮ็ดจั่งใดครับ อยากรวยต้องขยันประหยัดแม่นบ่ นี่เหตุมัน เหตุคือขยันประหยัด แม่นบ่อยากรวยก็รวยครับ แม่นบ่อยากมีเงินก็มีเงิน อยากทุกข์เฮ็ดจั่งใด เหตุแห่งความเสื่อม กินเหล้าเมายาเล่นการพนันนักเลงผู้หญิงคบเพื่อนชั่ว นี่เหตุมัน แม่นบ่อยากทุกข์ก็ทุกข์ครับ แม่นเจ้าปรารถนาสิรวยก็ซ่าง แต่ว่าเจ้าสร้างเหตุบ่ถูก ปรารถนาสิรวยก็ตาม แต่ว่าสร้างเหตุบ่ถูก มันก็บ่สำเร็จ พี่น้องเอ้ย หลงทาง ผมหลงทาง อยากไปหม่องหนึ่ง แต่ว่าเฮ็ดแบบหนึ่ง มันก็ไปบ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย อยากให้คนฮักก็ต้องเว้าจาอ่อนหวานนอบน้อมถ่อมตน ความปรารถนากับเหตุปัจจัยนี่บ่คือกันนะครับ เจ้าปรารถนาสิไปนิพพาน แต่ว่าเจ้าการกระทำนี่มันบ่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปนิพพานได้ มันก็ไปบ่ได้ครับ ผมเบิ่งผมตอนนี้เนาะ อยากหลุดพ้น บ่อยากกลับมาเกิด แต่ว่ากายวาจาใจยังเป็นปุถุชน ยังเป็นเยี่ยงสัตว์อยู่นะ มันมาสิไปได้ครับ ตายตอนนี้ก็ไปนรก ซ้ำบ่จักแล้ว อย่าว่าแต่เทวดา อย่าว่าแต่พรหมเลย คือตอนนี้ผมมีแต่ทานน่ะนะ มีแต่ทาน มีแต่ทานมันเป็นหยังได้ล่ะครับ มีแต่ทานกับผลที่ได้ก็คือโภคทรัพย์ ไปเป็นหมาก็เป็นหมาคนมีเงินแหน่จักหน่อย เป็นหมาเป็นแมวก็เป็นหมาเป็นแมวคนมีเงินแหน่จักหน่อย ได้กินอิ่มนอนหลับเท่านั้น แต่ว่าสิให้แบบบ่กลับมาเกิดอีก มันเป็นไปบ่ได้ครับ มันมีแต่ทานนะครับ ศีลก็มีอยู่ ศีลก็มีแบบลูบๆ คลำๆ นะ บ่ขาดก็จริง แต่ว่ามันก็ด่างพร้อยนะ ศีลด่างพร้อยพี่น้อง ศีลผมบ่ขาดดอกครับ ศีลห้าบ่ขาด แต่ว่ามันด่างพร้อย มันด่างน่ะนะ ศีลบ่ใสนะ มันมีกรรมบถ 10 มาแบบบ่สะอาด สร้างเหตุสร้างปัจจัยบ่ถูก แม่นเจ้าปรารถนาปานใดมันก็บ่ได้พี่น้อง ปรารถนาปานใดก็บ่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย คิดดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ คิดดีๆ เด้อครับ คิดดีๆ อยากได้บุญก็ทำบุญครับ คิดดีๆ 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 สร้างเหตุสร้างปัจจัยบ่ถูก โอเคครับผมพี่น้อง โอเคครับ เฮ็ดส่ำนี่ เฮ็ดส่ำพอมาล็อกกอกแก๊กส่ำนี่ มันสิไปไสได้ ผมว่า ก็กลับมาเกิดอีกติ เบิ่งแล้ว แน่นอนเลย โอ้ ถ้ามันไปง่ายปานนั้นก็คือสิ คนในโลกนี้ สัตว์ในโลกนี้ก็คือสิบ่หลายปานนี้ดอกเนาะ ถ้านิพพานมันไปง่ายว่ะ อ้อ พลาดพี่น้อง กายวาจาใจผมยังบ่ได้อยู่ในขอบเขตของศีลเลย ยังปล่อยไปตามกิเลสอยู่ ทั้งคำเว้าคำจา อ้าย โอเคครับผม เอาใหม่ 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 โอเคครับ โอเคครับ นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ โอเคครับ โอเค บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง